ครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวนะครับ มีควาย เอาใบเอกสารมานะหำ เอาเอกสารมานะครับ ควายผสมแล้วครับผม แม่แยกลูกครับผมนะครับ ความสูงวิทย์ภูเขียววัดเมื่อกี้นี่ครับผม ได้ 100 นะครับ 37 นะครับ แต่ตีประกันต่ำๆซื่อๆดอกว่า 135 ครับผมนะครับ ควายสูง 137 ครับผมนะครับ บ่มีตำหนิครับผมนะครับ บ่มีตำหนิ เดี๋ยววิทย์ภูเขียวสิเบิ่งสถานะจักหน่อยนะครับ ผสมเก้าล้านไว้ครับผมนะครับ ผสมเก้าล้านไว้ ผสมเจ้าเก้าล้านไว้ มีใบ มีเอกสาร มีหลอดครับผมนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆก็สิอยู่ในเอกสารเฮานี่ครับผมนะครับ ผสมได้ 2 เดือนแล้วบ่ช่างนี่
ครับผม
วันที่ 15 โอ้ วันที่ 15 เมษา 65 ครับผมนะครับ ผสมเจ้าเก้าล้านไว้เด้อครับเด้อนะครับ ถ้าผู้ใดหาควายเกรดนี่นะครับ ควายราคานะครับ ควายเกรดนี่ราคาต่ำแสนนะครับ โอ้ย ควายสายเพชรอุดรครับผมนะครับ เรื่องเจ็บกระดูกบ่ต้องห่วงนะครับ เจ้าเนื้อสวยนะครับ ลำโตดี ช่วงดี ลึกยาวครับผมนะครับ ส่วนหางนี่เกียบจูก้อยแล้วครับผมนะครับ เป็นพัวดีนะครับ โอ้ย บ่มีตำหนิครับผม สำหรับควายตัวนี้นะครับ ผสมได้ 2 เดือนแล้วนะครับ ถ้าติดเจ้าเก้าล้านมานี่บ่เป็นธรรมดาครับผมนะครับ ส่วนลูกสาวเขานี่ขายไปแสนกว่าแล้วครับผมนะครับ ตอนหย่านมแม่นะครับ กกหางใหญ่ เงาหางใหญ่นะครับ พวงหางลึก บ่มีตำหนิครับผมนะครับ โอ้ย ลำโตดี ช่วงดีครับผมนะครับ เล็บดี บ่มีตำหนิครับผมนะครับ หน้าดีนะครับ นี่ครับผมนะครับ ควายราคาต่ำๆ ราคาต่ำแสนนะครับ ผู้ใดหาควายเกรดนี้ราคานี้ก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้ครับผมนะครับ ที่เบอร์ 0956491180 ครับผมนะครับ 0956491180 นะครับ สำหรับควายตัวนี้นะครับ ความสูงอยู่ที่ 137 นะครับ ผสมเจ้าเก้าล้านไว้ ได้ 2 เดือนแล้วครับผม แม่แยกลูกครับผม ผู้ใดสนใจนะครับ ความสูงอยู่ที่ 137 วิทย์ภูเขียวสิตีประกันต่ำๆที่ 135 พอครับผมนะครับ วิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคานะครับ 80,000 บาทครับผมนะครับ 80,000 บาทเท่านั้นครับผมนะครับ 80,000 บาทเท่านั้น ของดีๆจังซี่รีบๆนะครับเด้อนะครับ ผู้ใดทันกับผู้นั้นได้ก่อนครับผมนะครับ ผู้ใดทันกับผู้นั้นได้ก่อนนะครับ โอ้ย พ่วงหางบ่ต้องห่วงนะครับ เกียบจูก้อย เอา สำหรับคลิปนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวกับบ่มีหยังหลาย ฝากเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ โอ้ย ควายจั่งใดมาลำตัวดีแท้
อ่างใหญ่ อ่างดี อ่างยาว
ยาวลึกพร้อม
แข้งขาใหญ่ดี โอ้ ก้อนลำ โอ้ย ตัวนี้ รับคนเฮ็ดแม่บอกได้
เดี๋ยววิทย์ภูเขียวสิเริ่มแจ้งจักหน่อยครับผมนี่ครับ ตาเขาสีอันจะขาวๆในจักหน่อยนี่ครับผมนี่ตาขาวๆจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวว่าวิทย์ภูเขียวบ่แจ้งตามนี้นะครับเด้อนะครับ นี่นะครับ เป็นน้อยเดียวครับผมน้อยน้อยน้อยเดียวบ่มีปัญหาครับผมนะครับ น้อยเดียวนะครับ ส่วนอื่นเนี่ยดีวัตถุกอย่างครับผมนะครับ เดี๋ยวว่าวิทย์ภูเขียวสิบ่แจ้งนะครับ เพียงนิดน้อยเองครับผมนะครับ